วัดท่าการ้อง อยุธยา ร่มรื่น มีเกวียนโบราณด้วย สวยจังเลย เปลี่ยนแปลงไปเยอะ วัดนี้เรามาหลายครั้งแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีตลาดน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตลาดน้ำนะคะ วัดท่าการ้อง ไหว้พระขอพร หลวงพ่อยิ้ม ตลาดน้ำท่าการ้องเชิญด้านนี้ เดี๋ยวเราจะไปท่าการ้องกัน โอ้เปลี่ยนแปลงไปดีดีมากๆเลย เขากำลังสร้างศาลาการประเรียนนะคะ อยู่ตรงนี้ มีศาลาการประเรียนด้วย ช้าง <laughs> แดง
ทำบุญช่วยช้าง
วัดท่าการ้องนะคะ เราจะเดินไปตลาดน้ำท่าการ้อง
ตอนนี้เข้ามาในโบสถ์หลวงพ่อยิ้มค่ะหลวงพ่อยิ้ม
อ๋อ มีหลวงพ่อยิ้ม เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ตอนนั้นมาตรงเนี้ยแฉะไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยอะ
ใช่ใช่ตอนนั้น น้ำท่วม
ใช่ ตอนนั้นน้ำท่วม
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ
ไถ่ชีวิตโคกระบือ
ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ
ตามกำลังศรัทธาด้วยนะ
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ
นะเจ้าค่ะ
ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะ ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ
ขอเชิญทุกท่านลูกหลานทุกคนท่านที่ใจบุญใจกุศลนะก่อนเดินทางกลับแวะทำบุญสร้างศาลากันเล็กน้อยก็ตามกำลังศรัทธา
เจอกลางคืนก็เอาเรื่องนะเนี่ย
ขอให้บุญกุศลในการสร้างศาลาของลูกประสบสุขโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาเรื่องสร้างศาลาก็ขอให้รวยให้รวย นะเย็นนี้เป็นวันรวยหวยออกและขอให้โชคดีให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆจะได้กลับมาใหม่ที่วัดท่าการ้องของเราอนุโมทนาสาธุนะ
อันนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีนะคะ เยอะมากเลย
สร้างศาลากันลูกเด็กเพียงผ้าป่าสร้างศาลาหลังใหม่หน่อย
เห็นเขาเดินถือของกินมาจากตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยยุ้ยเห็นเขาถือของกินกันออกมา
ศาลาหลังใหม่ที่เดินทางมาข้างหลังที่คงจะเห็นแล้วนะครับ ว่าศาลากำลังก่อสร้างอยู่นะครับหยุดทำการก่อสร้างมาสองปีกว่าในช่วงโควิดแข็งแรงร่ำรวยเจริญเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
ใช่ใช่ วัดท่าการ้องนะคะ หยอดหน่อย หยอดตังหน่อย อ่าเขาขอตังหยอดตังหน่อย ทำบุญนะคะ ทำบุญ รวยที่ดิน โอ้โห สาธุ ขอให้รวยที่ดินนะ รวยรวยเลย อ่า ครับ ครับ เดินไปอีกค่ะ จะมีท่าน้ำ ท่าน้ำเป็นตลาดน้ำนะคะ อันนี้ทำบุญลงศพ มีเยอะแยะเลยนะคะ
แต่มาทำบุญกันก่อนได้นะคะคุณพี่ทำบุญสร้างศาลากันก่อนนะคะทำบุญกับศาลากลับไปครอบครัวจะได้ร่มเย็นเหมือนศาลาสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงเหมือนศาลานะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาอีกครั้งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทก็เป็นเจ้าภาพได้ค่ะมองไปซ้ายมือจะเห็นว่าศาลาเรากำลังก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
คุณพี่ได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์กลับบ้านนะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านนะครับทำบุญสร้างศาลาแล้วขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับโชคดีมีชัยทุกคน
เดี๋ยวออกมาค่อยทำบุญ
พุทธาพุทเทพุทโธพุทธัง
ก่อสร้าง ให้กับ
อะระหังพุทโธจิติโสภควานะโมพุทธายะบูรณาโดยเราปกป้องมีความคุ้มครองนา
เรียน
สุขังโหตุสาธุ
สายยอด
สาธุนะ เดินทางปลอดภัยอย่าลืมโทรศัพท์จะหล่นจะหล่น
หลวงพ่อยิ้ม อันนี้เป็นวัดเก่าแก่มากเลยนะคะ วัดเก่ามากเลย วัดเนี้ยวัดเก่าแก่มาก หลวงพ่อ หลวงพ่อยิ้ม เป็นวัดเก่าแก่ หลวงพ่อยิ้มสาธุค่ะ
ธูปเทียนทองนะดูนี่
วัดท่าการ้อง
ทำบุญลงศพเธอเธอเธอมีกระดาษแล้วเขียนใส่ไปได้
ทำบุญตามศรัทธา
ไอ้น้องสาว นั่นแหละเขียนชื่อเธอวันเดือนปีก็ใส่ไป
ทำบุญอาหารป่า
สะเดาะเคราะห์ไปในตัว การทำบุญลงเย็นลงศพเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวให้เธอใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเธอ เราจะอนุโมทนาบุญเนี่ย กับน้องสาวบรรดาท่านผู้ใจบุญที่ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะ ดอกไม้ธูปเทียนทองก็เป็นชุดๆเลยโยม ไปกราบไปขอพรเพื่อยิ้มกันแน่ๆหนูหลานสาว ถ้าคำว่าร้ายกันให้หมดเลย
อันนี้ควายนะคะ มีคอนเซปต์ข้างบนด้วย
สาธุสาธุลูกหลานลูกหลานเออ
ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะน้อง
สุดยอด
สาธุ
<laughs> ควาย
สาธุ เราอนุโม ทนาบุญนะ
มีแพนด้าเลยเนาะ มีห้องน้ำ
ก็อนุโมทนาสาธุ กับท่านผู้ใจบุญนะฮะที่มีจิตเป็นอนุโมทนาสาธุได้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 
ใช่ มีครบหมดแล้วเพียงแต่ไปเดินดูเฉยๆ
นี่อากาศร้อนๆอยู่
ตรงนี้เขายกขึ้นไปไหว้มาแล้ว
จ้า นี่อยู่เย็นเป็นสุขไอ้หนู คุณผู้ชายด้วยนะหมดทุกข์หมดโศก
ชาดอกไม้
น้ำใสใจดีถ้าเราเนี่ยอยากจะมีน้ำใสใจงามถวายน้ำสิ
ถวายสังฆทาน
ใช้แอปได้หมดเลยโยม
เก่าสมัยอยุธยา
อืมสมัยอยุธยาวัดท่าการอง
ทำบุญนะ เราอยากได้ทุกข์นะขอบคุณคุณผู้หญิงที่ได้ตักบาตรเป็นน้ำดื่มถวาย
อยู่สมัยอยุธยาเราจะมาตลาดน้ำกันนะคะ
ใช้แอร์ธนาคารกรุงไทยกรุงศรีอยุธยา หรือว่าจะเป็นธนาคาร
วัดท่าการอง
ไทยพาณิชย์ ออมสินเนี่ย
เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
ใช้ได้เลย ก็อนุโมทนาสาธุ
ตรงตลาดน้ำนะคะ มีไข่เค็ม เดินต้องระวัง <laughs> สามถึงร้อยด้วย ค่ะ มีสองชั้นนะพี่ออน เดี๋ยวชั้นนี้ ท่าการร้อง ของขายเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มเก็บร้านแล้ว ข้างล่างมีคลอง ข้างล่างเป็นแม่น้ำ
งั้นลุงดูก่อนเดี๋ยวลุงจะ ตาเขาให้เท่าไหร่
ให้อาหารปลานะคะ ปลาสวายเต็มเลย โอ้ปลาตะเพียนก็มี ปลาขึ้น อืม แคคตัสสวยแคคตัส
อันนี้อะไรเนี่ย
แคคตัส